ขุนช้างขุนแผนตอนที่ 17 กล่าวถึงพลายแก้วได้รับแจ้งจากนายเวรตำรวจว่าให้เลิกทัพกลับยังกรุงศรีอยุธยาก็ดีใจ จึงสั่งท้าวพญาแหงเมืองเชียงใหม่ให้อยู่รักษาเมืองไว้ให้มั่นคง แล้วสั่งไพร่ให้ผูกช้าง เอาข้าวของเงินทองบรรทุกบนหลังช้าง พอได้ฤกษ์ให้เลิกทัพ ฆ้องกลองตีโห่ดังกราวฉานฉาย พลายแก้วขี่ช้างสับประคับ ส่วนลาวทองขี่ช้างพังยอด นางยังมีความเศร้าโศกที่ต้องจากพ่อแม่ที่ชราภาพมากแล้ว พลายแก้วเกิดความสงสารลาวทองจึงสั่งให้ควาญเทียบช้างชวนลาวทองให้ขึ้นมานั่งช้างสับประคับด้วยกัน โดยให้จัดทำม่านมาบังหน้าและหลัง ชี้ชวนนางลาวทองชมนกชมไม้มาตลอดทาง จนล่วงด่านเมืองน่านเมืองแพร่ ก็ให้คุมตัวเจ้าเมืองเชียงทองลงเรือเดินทางต่อไป ลุล่วงเวลา 7 วัน ก็ถึงยังกรุงศรีอยุธยา เจ้านายผู้ใหญ่ออกมาต้อนรับพาพลายแก้วพร้อมด้วยพญากำแพงระแหงเถินไปในท้องพระโรง เมื่อสมเด็จพระพันวษาเสด็จประทับณท้องพระโรง มหาดเล็กถวายรายงานเสร็จแล้ว เจ้านายผู้ใหญ่ได้กราบทูลว่า การที่เจ้าเมืองเชียงทองไปขึ้นกับเชียงใหม่ และพระองค์ท่านได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ขอให้พลายแก้วเป็นแม่ทัพ พร้อมด้วยพญากำแพงระแหงเถินคุมไพร่พลไปตีเชียงทองนั้น ปรากฏว่าเข้าตีเมืองเชียงทองได้โดยง่ายดาย ด้วยพระบารมี บัดนี้ได้ยกทัพกลับมาแล้วและจับตัวเจ้าเมืองเชียงทอง พร้อมด้วยครอบครัว วัวควายหอกดาบปืนผาอาวุธ เครื่องยุทธภัณฑ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งได้ลงบัญชีตีตราไว้เรียบร้อยแล้ว ขอพระองค์ได้ทรงพระกรุณาในการทำศึกครั้งนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระพันวษาได้ฟังดังนั้น ทรงตบพระหัตถ์แล้วตรัสแก่เจ้าเมืองเชียงทองว่า ไอ้เชียงทองคนพาล เอ็งคิดอย่างไรถึงกับกอกยอกย้อน ไม่มั่นคงในน้ำพระพิพัฒน์สัตยา หรือว่าเอ็งจะไม่พึ่งใครเลย เอ็งคิดอย่างไรให้ว่ามา เจ้าเมืองเชียงทองเมื่อได้ฟังรับสั่งซักถามเช่นนั้น ก็ให้อึกอัก ร้อนอกตกประหม่ากราบทูลไปว่า ขอเดชะ พระราชอาญามิพ้นเกล้า อันโทษของพระพุทธเจ้านั้นถึงตาย แต่ขอพระองค์ทรงเมตตา ใช่จะแกล้งบิดเบือน คิดคดหาเป็นกบฏต่อพระบาทไม่ ด้วยเจ้าเมืองเชียงใหม่นั้นยกทัพมาเป็นหมื่น ถ้าข้าพระพุทธเจ้าขัดขืนก็ต้องตาย จึงหาทางผ่อนหนักให้เป็นเบาไว้ก่อน เมื่อกองทัพไทยไปถึงจึงนัดแนะกันวางแผนล่อลวงให้มันหลงกล ช่วยกันตีกระหน่ำจนทัพเชียงใหม่แตกพ่ายไป ที่กราบบังคมมานั้นทั้งหมดเป็นความสัตย์จริง ขอพระองค์ทรงพระกรุณาด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระพันวษาเมื่อได้ฟังเจ้าเมืองเชียงทองกราบทูลดังนั้น จึงตรัสว่า กูยังสงสารอยู่ เฮ้ยไอ้พายแก้ว เอ็งไปรู้ไปเห็นมาอย่างไร ดูมันจะเป็นนกสองหัวอยู่ เดี๋ยวเข้ากับเชียงใหม่ เดี๋ยวเข้ากับไทย ทำไมเป็นไม้หลักปักเลนกระนั้นหรือ พายแก้วจึงกราบบังคมทูลเนื้อความไปตามเป็นจริง ขอเดชะ อันเชียงทองแปรปรวนทำรวนเร เห็นจะเทถ่ายตนให้พ้นภัย แม้นถ้าไปเข้ากับเชียงใหม่จริง ทั้งไพร่นายทั้งหลายคงไม่วิ่งเข้าไปต่อสู้กับเชียงใหม่ โดยไม่มีใครถอยเลยสักก้าวเดียว ถึงผิดก็ยังมีความชอบที่พอจะหักล้างกันได้พระพุทธเจ้าค่ะ สมเด็จพระพันวษาเมื่อได้ฟังดังนั้น จึงสั่งให้พระหมื่นศรีประทานของต้องตามความชอบมีกระบี่และเสื้อผ้าเป็นต้น ตัวอ้ายพายแก้วตั้งเป็นขุนแผน อยู่รักษาเขตแดนที่ปลายด่าน คุมไพร่500คอยระวังเหตุ แล้วประทานเรือยาว9 วา ส่วนพระยากำแพงระแหงเถินก็ได้รับรางวัลเช่นเดียวกัน จากนั้นพญาทั้งสามพร้อมด้วยเจ้าเมืองเชียงทอง ก็เดินทางกลับไปยังเมืองของตน ส่วนพายแก้วเมื่อได้ตำแหน่งขุนแผนแล้วก็กราบถวายบังคมลาลงเรือ พาลาวทองพร้อมด้วยสองพี่เลี้ยง มุ่งหน้าไปยังสุพรรณบุรี ขณะนั่งเรือมาขุนแผนได้รำลึกถึงนางพิมพ์ ดังคำประพันธ์ว่าไว้ดังนี้ ไก่ตาสารพัดจะขัดขวาง เสมือนอย่างคำบุราณนั้นมีอยู่ ว่านอนสูงนอนคว่ำชำเลืองดู มีเหตุก็จะรู้ซึ่งแยกคาย อันหนึ่งว่าถ้านอนอยู่เบื้องต่ำ ตำราพร่ำสั่งสอนให้นอนหงาย มีเมียงามมิให้ฝากกับแม่ยาย โอ้เจ้าสายสุดที่รักอยู่ไกลตา พอรุ่งแจ้งก็ถึงสุพรรณบุรี ขุนแผนให้จอดเรือที่หน้าท่า พอดีสายทองลงมาที่ท่าเห็นพายแก้วกลับมาก็ดีใจ จึงวิ่งไปบอกนางพิมพ์ นางพิมพ์หรือวันทองเศร้าหมองเป็นทุกข์มาช้านาน เมื่อได้ยินสายทองว่าสามีสุดที่รักกลับมานางก็ดีใจมาก จึงเปิดหน้าต่างมองดู เห็นเรือนอนจอดอยู่ข้างสะพานใหญ่ คงใช่พายแก้วกลับมาแน่ นางลงบันไดรีบเดินย่างเท้าก้าวลงที่เรือนอน ขุนแผนเห็นวันทองมา ก็ออกมารับ วันทองกอดสองเท้าขุนแผนแล้วร้องไห้ ขุนแผนดูนางซูบผอมผิดรูปไปจากเดิมมาก ก็สงสัยจึงถามวันทองว่าเป็นไรจึงหมองเศร้าอย่างนี้ เจ้ามีอะไรเคืองแค้นอยู่ในอกหรือ นางวันทองก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้กับขุนแผนฟัง เริ่มตั้งแต่การที่ขุนช้างเอาหม้อใส่กระดูกมาบอกกับแม่ศรีประจันว่า เป็นกระดูกของพายแก้ว ครั้นเมื่อนางไปดูต้นโพเสี่ยงทาย ก็เห็นต้นโพใบหล่นเหลือง จึงเชื่อว่าพายแก้วตายจริง นางได้อุตส่าห์ทำบุญกรวดน้ำไปให้ ต่อมาก็ตรอมใจล้มเจ็บ ขัวตาจูบอกว่านางเคราะห์ร้ายให้ไปเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวันทอง ต่อมาขุนช้างให้ผู้ใหญ่มาพูดกับแม่ว่า ถ้าผัวอาสาไปรบแล้วตายเมียจะต้องตกเป็นม่ายหลวง แม่กลัวจึงยอมยกนางให้แก่ขุนช้าง ขุนช้างได้ทีจึงรื้อเรือนหอเก่าไปถวายวัดกลาง แล้วสร้างเรือนหอใหม่ขึ้นพร้อมจัดพิธีแต่งงาน เมื่อครบ7 วันนางไม่เข้าหอแม่ก็ด่าตี ผูกมือโยงให้อายคน แต่นางก็ทนมาได้ถึงวันนี้ พูดแล้วก็เปลื้องผ้าให้ขุนแผนดูหลังไหล่ที่ถูกตี ขุนแผนเมื่อได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดที่วันทองเล่าก็เกิดความแค้นเคืองเป็นยิ่งนัก บอกว่าวันนี้เป็นไรเป็นกัน วันทองเป็นเมียข้า เขาก็รู้กันทั้งบ้าน ไอ้ขุนช้างหัวล้านมาทำได้ รวมทั้งยายแก่ศรีประจันด้วย จะจับมาจิกหัวตีเสียให้หนำใจ มาสมคบคิดกันว่าข้าตายแถมยังไปตัดรากต้นโพ แค่นั้นยังไม่พอบังอาจมารื้อเรือนหอข้าอีก ถ้าไม่ตอบแทนมันก็ไม่ใช่ลูกผู้ชาย ดีนะที่วันทองไม่เข้าหอรออยู่ถึง7 วัน ถ้าทำกับหญิงอื่นจะไม่ว่าเลย แต่นี่มาทำกับพิมพ์ เหมือนแหวกวักคว้าเอาหัวใจข้าไป ไอ้พวกไพร่มามัวนั่งอยู่ทำไมรีบไปล้อมบ้านมันไว้ ข้าจะได้ฆ่ามันเสียให้สิ้น พูดแล้วก็ชักดาบขึ้นแกว่งไกวไปมา